อ่ะสวัสดีค่ะเพื่อนๆ ช่วงนี้เบรกนะคะ เราก็เลยออกมาจากทำงาน มาทำกาแฟ กาแฟก็จะใช้ของยี่ห้อนี้นะ ยี่ห้อนี้ของเอ่ออินโดนีเซีย บอกไว้เลยว่าแบบเป็นกาแฟที่เข้มข้นมากๆ <laughs> แมวเล่น จะบอกว่าวันนี้ออกมาจาก call แปลอ่ารู้สึกเศร้า แล้วก็มีความรู้สึกเหมือนแบบ แบบดีใจเสียใจแล้วก็เศร้าบ้างเล็กน้อยนะคะ เพราะว่าตะกี้เนี่ยมีคนไข้ท่านหนึ่งใช่ไหมเขาเป็น cirrhosis หรือว่าเป็นตับแข็งใช่ไหมนอนโรงพยาบาลอยู่ อาทิตย์นี้มันเป็นอาทิตย์ holiday เนาะแบบคริสต์มาสคนหลายๆ คนเขาก็มาเยี่ยมครอบครัวหรือว่าอยู่กับครอบครัวกัน แล้วก็หยุดยาวกันไปทั้งสัปดาห์เลยทั้งอาทิตย์ แล้วทีนี้คนไข้ท่านเนี้ยเขาก็นอนอยู่โรงพยาบาล คุณหมอก็ให้ prednisone เอ่อ treatment ก็คือยาสเตียรอยด์ทาน เพราะว่าตอนแรกเราก็ไม่รู้หรอกว่าเขาเป็นตับแข็ง พอคุณหมอเขาบอกว่าเป็น cirrhosis แล้วก็มี liver injury แล้วมันก็จะมีค่าที่คุณหมอเขาเอ่อ calculate คำนวณไปใช่ไหมว่าอัตราเสี่ยงต่อการสูญเสียชีวิตมันมีมากน้อยแค่ไหนก็เรียกว่า MELD score ซึ่งก็จะเป็น indicative หรือว่าเป็นตัวบ่งบอกว่าเขาจะมีอัตราการสูญเสียชีวิตมากน้อยแค่ไหน ซึ่งตัวเลขของคนไข้คนนี้มันมันสูงมากเลยนะ แล้วทีนี้เขาเราก็เลยอธิบายไปว่าคุณหมอเขาจะให้อยู่ที่โรงพยาบาลเป็นเวลาหนึ่งสัปดาห์ ก็คือเพราะว่าตอนนี้เขาเริ่มมาทำทรีทเมนต์โดยการใช้สเตียรอยด์ทรีทเมนต์ใช่ไหมคะ แล้วมันต้องใช้เวลา เจ็ด วันกินต่อเนื่องไปก็คือต้องอยู่โรงพยาบาลจนถึงวันศุกร์ ซึ่งมันก็ผ่านคริสต์มาสไปแล้วใช่ไหม เขาก็ดูเศร้าๆอะไรอย่างเงี้ย แล้วทีนี้เขาก็เลยคุณหมอก็เลยบอกว่าเดี๋ยวพอเจ็ดวันผ่านไปแล้ว ดูว่าสเตียรอยด์ที่เขาเอ่อทำอยู่เนี่ยมันใช้ได้ไหม ถ้าหากว่ามันอาการดีขึ้นเขาก็จะส่งกลับบ้าน แต่ถ้าหากว่าอาการไม่ดีขึ้นเขาก็จะพูดถึง option ใหม่ในการรักษาคนไข้ไปใช่ไหมคะ แล้วคนไข้ก็เลยถามคุณหมอว่าเออล่ามถามหมอให้หน่อยว่าอาการของเขามันรุนแรงมากน้อยแค่ไหน เพราะว่าตอนที่คุณหมอเขาบอกว่าเดี๋ยววันนี้วันพรุ่งนี้วันมะรืนเนี่ยเดี๋ยวเขาจะให้ทีมหมอแผนก palliative care ส่งมาดูแลคนไข้ด้วย เราก็เลยถามคนไข้ว่ารู้จักคำนี้ไหม palliative care เนี่ยภาษาไทยมันก็คือแผนกดูแลผู้ป่วยที่เป็นโรคร้ายแรงมากๆ เขาจะมาดูแลแบบประคับประคอง ซึ่งเขาก็จะมาดูดูว่าเออการพยากรณ์โรคเป็นยังไง มีแพลนอะไรที่เขาจะอธิบายรักษาอ่าคือเป็นมาเยียวยา ให้ทั้งกำลังกายกำลังใจอะไรพวกนี้ แล้วทีนี้พอคนไข้เขาถามมาใช่ไหม เพราะว่าเขาบอกว่าเขาไม่เคยได้ยินคำว่า palliative care มาก่อน คุณหมอก็อธิบายไปนะคะว่าก็จะเป็นอีกทีมหมอท่านหนึ่งกลุ่มหนึ่งที่เขาก็จะมาคอยดูแล คอยให้กำลังใจดูว่าคนไข้ต้องการอะไรมากน้อยแค่ไหนอะไรพวกเนี้ย ซึ่งแตกต่างจากคุณหมอที่เป็น medical นะคะก็คือเป็นการแพทย์คือหมอที่ที่ให้การรักษาก็คือแผนกรักษาใช่ไหมแต่ว่าหมอแผนก palliative care ก็จะเป็นแผนกที่มา ให้กำลังกงกำลังใจ ก็คือ support the patients in terms of emotionally, uh, physically and spiritually ก็คือ สาม อย่าง ทางด้านกายทางด้านใจทางด้านอารมณ์พวกนี้แล้วคนไข้เขาก็เลยสงสัยว่า เขาเนี่ย ถามล่ามถามหมอให้หน่อยว่าอาการของเขาเนี่ยมันรุนแรงมากน้อยแค่ไหน ก็เลยถามคุณหมอให้นะคะว่า severity ของโรคของเขาเนี่ยมันมากน้อยแค่ไหนคุณหมอก็เลยบอกว่ามันก็ ก็รุนแรงนะคะ เพราะว่าตับของเขาเนี่ยมันเป็น cirrhosis มันเป็นตับแข็ง มันจะมี scar อยู่ที่มีแผลเป็นอยู่ที่ตับใช่ไหม แล้วตัวเลขที่คุณหมอเขาใช้ในการคำนวณเขาเรียกว่า MELD score ตัวเลขของคนไข้มันสูง ซึ่งมันก็เป็นการบ่งบอกว่าเขาอาจจะสูญเสียชีวิต โอกาสสูญเสียชีวิตจะมีมาก แต่ว่ามันเป็นแค่การคำนวณ เราก็เลยบอกคนไข้ว่า แจ้งให้ทราบนะ แต่ว่าอย่าอย่าคิดมาก ก็คือเราให้กำลังใจส่งไปอยู่แล้วแหละ แต่ว่า ก็จะมีคุณหมออีกทีมหนึ่งแผนก palliative care หรือว่าแผนกประคับประคอง ผู้ป่วยก็จะไม่อยากบอกว่าผู้ป่วยระยะสุดท้ายเนาะ เพราะว่าถ้าหากตามความหมายของอเมริกันทั่วไปเนี่ย palliative care นี่มันก็จะเป็นเหมือนคนไข้ที่มีอายุอยู่น้อยกว่า หก เดือนนะคะ เขาก็จะมีการดูแลแบบประคับประคอง แต่ว่า คนไข้เขาก็ กลัวนะเนาะ เราก็บอกว่าก็เอาวันต่อวันไปก่อน ดูแลไปก่อนนะคะ ก็คือบอกที่บอกตามที่คุณหมอนั่นแหละว่า ดูว่า steroid treatment treatment โดยการใช้สเตียรอยด์ยา prednisone เนี่ยมันไปได้ดีมากน้อยแค่ไหน แล้วพอผ่านไป เจ็ด วันใช่ไหมคุณหมอเขาก็จะใช้การคำนวณอีกแบบหนึ่งเขาจะเรียกว่า like score Likert score เราจำชื่อไม่ได้เราจดเอาไว้นะคะ แล้วเขาก็จะมาดูอีกทีนึงว่าเออมันออกมาเป็นยังไง แต่ถ้าหากว่าสเตียรอยด์ที่ใช้รักษาไปจนถึงวันศุกร์เนี่ยอาการมันทำให้อาการก็ดีขึ้น คุณหมอก็จะส่งกลับบ้านนะคะ แต่ว่าช่วงวันนี้วันพรุ่งนี้วันมะรืนเนี่ยเขาก็จะส่งทีมแพทย์จากแผนก palliative care หรือว่าแผนกประคับประคองผู้ป่วยระยะสุดท้ายมาดูนะคะ มาให้กำลังใจมาช่วยดูนู่นดูนี่อะไรเงี้ยเผื่อมันเกิด ตุยขึ้นมาจริงๆเนี่ยเขาจะได้แบบเออวางแผนอะไรยังไง แล้วก็ประสานงานกับครอบครัวยังไงนะคะ เราก็เลยรู้สึกว่าเออเนาะมันเป็นช่วงอาทิตย์นี้มันคริสต์มาสมันเป็นฤดูแบบของครอบครัว ทุกคนเขาก็มาพบครอบครัวกันอะไรอย่างเงี้ย คนไข้ก็ต้องนอนอยู่ที่โรงพยาบาล อ่าอันนี้เราก็คือดูเหมือนแบบแค่แบบแบบ ที่เห็นวันนี้นะก็คือแบบก็เห็นใจนะคะ แต่เราก็บอกว่าเอาสู้ๆนะอะไรเงี้ยเดี๋ยวคุณหมอเขาก็จะมาดูแลเอง เดี๋ยวลูกสาวก็เอาอาหารมาให้อะไรเงี้ยเพราะว่าอาหารโรงพยาบาลเขาทานไม่ได้เนาะมันเป็นอาหารฝรั่งก็ต้องให้อ่า คนในครอบครัวเอาอาหารไทยมาให้มันมันจะกินได้มากมากกว่านะคะ มันอยู่ถูกปากเขาอะไรอย่างเงี้ย แล้วก็เอ่อนะเขาก็แบบทำใจได้นะคะ ดูจากสีหน้า แต่ว่าบางทีเราก็กลับมาคิดอีกทีหนึ่งว่า เอ๊ะ คนเราเนี่ยก่อนจะเป็นตับแข็งใช่ไหม ก็ต้องทำตัวเองไว้ก่อนสิ ก็คืออาจจะคนเราก็จะคิดนะว่าแบบตับแข็งก็เกิดจากคนกินเหล้าเยอะ เออ กินสะสมเรื้อรังไปเรื่อยๆ พอถึงจุดหนึ่งของชีวิตพออายุมากขึ้น มันต้องมีอ่ะ เพราะว่าพ่อเราก็ เป็นตับแข็งเราบอกไว้เลย เพราะว่าเป็นคนที่กินเหล้าเยอะ ญาติพี่น้องลูกหลาน บอกให้เลิกก็ไม่เลิกบุหรี่อะไรอย่างเงี้ย สุดท้ายพอพอถึงจุดหนึ่งของชีวิตเขาก็มาเปลี่ยนความคิด อันนี้อันนี้พูดถึงพ่อตัวเองนะ อ่าแล้วก็ดูแลสุขภาพแต่ว่ามันสายไปแล้วไง เหมือนแบบเหมือนอยู่ดีๆเขาก็เลิกเลิกเพราะว่าเขา พบประสบการณ์ใหม่ในชีวิตเขามีความสุขมากขึ้นอะไรอย่างเงี้ยแล้วทีนี้แต่มันสายไปแล้วเพราะว่าช่วงเวลาอายุเท่าไหร่ยี่สิบ สามสิบ สี่สิบปี คุณไม่ได้ดูแลตัวเองคุณทำร้ายร่างกายอวัยวะข้างในของคุณมากเกินไป แล้วเอ่อ มันจะ เยียวยาหายทันทีมันเป็นไปไม่ได้นะคะ เราก็เลยมานึกถึงคนไข้ท่านนี้ที่เพิ่งแปลงานไปตะกี้นี่แหละว่า เนาะก็เราก็ไม่รู้ว่าบทบาทชีวิตเขาเป็นยังไง แล้วก็เขา ทำอะไรนะคะไม่ไม่ทราบว่าปัญหาเกิดขึ้นจากอะไร แต่ว่าเราเห็นที่ปลายเหตุแล้วไงไม่ใช่ต้นเหตุ ก็รู้สึกเออ รู้สึกเศร้าบ้างนะคะ แล้วก็คอยให้กำลังใจคนไข้ไปนะคะ คุณหมอเขาก็พูดดี คนไข้เขาก็โอเค เราแปลแล้วก็ บอกเขาไปว่าเออให้กำลังใจนะคะสู้ๆนะ เดี๋ยวดูอาการไปก่อนอ่าลูกสาวเอากับข้าวมาให้แล้วก็ทานเยอะๆนะคะ ประมาณนั้นนะคะ โอเค เดี๋ยวเราก็จะกลับไปทำงานแล้วอ่าอันนี้ทำกาแฟนะ ใส่นมโปรตีน ใส่เอ่อคอลลาเจน อ่าเดี๋ยวพักอีกต่อไปก็ประมาณบ่ายโมงครึ่งนะคะ กินกาแฟก่อนเป็นอาหารเช้าอาหารกลางวันก็แล้วกัน เพราะว่าถ้ากินตอนนี้เดี๋ยวมันจะหลับนะคะ โอเค เดี๋ยวค่อยคุยกันใหม่ สวัสดีค่ะ